พระอาจารย์คะ เล่นเกมเป็นอบายมุข จะบาปตกนรกไหมคะ
ถ้าเราไปติดพวกนี้เยอะเนี่ยเราจะประสบกับสิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องรอหลังเสียชีวิตนะตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่เลยเช่นอะไรเอ่ยสุขภาพเสียเกิดไปเล่นเกมจนกระทั่งดึกๆดื่นๆไม่หลับไม่นอนเป็นไงเอ่ย สุขภาพก็เสียใช่ไหมการงานก็แย่ ชีวิตเราเองก็มีผลกระทบ แล้วก็เดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกอีกนะถ้าเกิดไปเล่นเกมกดๆได้มากๆเอานิ้วล็อกอีกหรือว่าสายตาไม่ดีอีกเนี่ย โอ้หลายอย่างเลยแล้วเครดิตต่างๆก็จะเสียไปด้วยเพราะว่างานการเราความรับผิดชอบไม่ค่อยดีหัวหน้าให้งานมาก็มึนงงเพราะนอนไม่พอนี่เป็นต้นเนี่ยมันเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว ถามว่าหลังจากละโลกไปแล้วอยากจะไปอบายหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราทำไว้เยอะบางคนติดเกมแต่เป็นคนใจบุญก็มีทำบุญเนี่ยก็ยังมีบุญตรงนั้นช่วยก็รอดแต่คนไหนถ้าติดเกมด้วยแล้วก็เออก็เลยไปผิดศีลด้วย ไปโกหกไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยผิดศีลเพราะถูก ความอ่อนแอของสุขภาพแล้วก็ความอยากในการที่ไปเล่นเกมบังคับเนี่ยนะ ไปผิดศีลข้อสี่บ้างไปผิดศีลข้อสองบ้างนี้เป็นต้นเนี่ยถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยวิบากกรรมที่เกิดขึ้นก็จะดึงให้ไปสู่อบายได้เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือว่าแก้ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย ตั้งอกตั้งใจแล้วก็วางตารางเวลาตัวเองให้ดีควบคุมตัวเองให้ได้ดีกว่าเจริญพร